ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนวันนี้เป็นวันศุกร์ ศุกร์สิ้นเดือนแล้วกันเนาะวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ บิทคอยน์ กันนะครับ ตัว บิทคอยน์ นะครับใน Time Frame Day เนี่ยวันนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดขึ้นเป็นแท่งแดง นะครับเพื่อนตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าการลงเนี่ยมีการชะลอตัวนะครับในชุดที่ลงมาตรงนี้นะครับลงมาเข้มๆ เป้าที่200นะครับตีแบบอยู่ในชุดย่อยนะครับเป้า200เรียบร้อยแล้วก็มีเด้งแท่งเขียวใหญ่นะครับตรงนี้นะก็ ลุ้นๆกันเลยนะครับก็คือคลื่นลงตรงนี้จบแล้วนะครับตรงนี้ออกแนวเป็น sideway ออกข้างนะครับแต่จะเป็น sideway up ขึ้นไปหรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นกันต่อนะครับในของ Bitcoin เนี่ยมองในภาพประมาณนี้นะก็ การขึ้นก็เหมือนจะชะลอนะ อาจจะมีแทงขึ้นแล้วก็ทุบลงตรงนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันดูนะครับแต่ผมนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็เชื่อว่าตรงนี้ถ้าเรามองเป็น bull run นะครับ Time Frame Day นะมันจะไม่ลงมาจิ้ม oversold นะครับมันจะต้องบินไปอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะถึงจะ เนี่ยไปถึงสักแสนตรงนี้น่าจะลงมา oversold สักทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นภาพผังจินตนาการของผมนะครับตรงนี้เนี่ยแค่ทำเป็นชุดคลื่นย่อยแบบประมาณว่า ประมาณนี้นะครับให้เป็นฐานสำหรับการทุบหล่นลงมาครั้งต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยเริ่มแบบเป็นแอ่งตีโค้งประมาณนี้นะครับถ้าเกิดขึ้นโค้งนี้ไปนะครับแล้วก็ทุบลงมาหลุดตรงนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการจบลูกคลื่นของชุดนี้น่าจะมี retracement ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตอนนี้ยังมองประมาณนั้นอยู่นะก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นแอ่งที่ให้เรารับของพอจะเป็นไปได้นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะแต่มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับอันนี้นะบางทีมันก็ออกเหมือนคล้ายๆชุดนี้ได้นะครับเนี่ยนะ ทุบลงมาเข้มๆ 2-3 แท่งนะครับแล้วก็มีแท่งเขียวสวนขึ้นไป นะครับเนี่ยตรงที่ผมวงไว้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับนี่นะ เขียวสวนขึ้นไปแล้วก็มีกลายเป็นแท่งแดงขึ้นมาแท่งเล็กๆแท่งหนึ่งหลังจากนั้นลูดลงแรงอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อย เหมือนมีเด้งนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันจะแปลงร่างกลายเป็นชุดไซด์เวย์ออกข้างรอข่าวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็ลุ้นๆกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับอยากจะให้มองอย่างนี้นะครับว่าถ้าเรานับเป็นชุดคลื่นที่ขึ้นไปของ Super Trend ตรงนี้นะ A B C X ตรงนี้อาจจะเป็นแค่ชุด A ตรงนี้ย่อ B ขึ้น C ต่อนะครับ ก็การย่อเนี่ยไม่รู้เลยนะว่ามันจะ เล่นเราขนาดไหนนะครับ ถ้าเรามองเป็นประมาณอย่างที่ตีไปเมื่อกี้นะ ก็เรามาตีชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้ที่พุ่งขึ้นไปตั้งแต่ประมาณสัก 6-7 หมื่นนะครับ ยิงขึ้นไปชุดนี้เนี่ยก็จะมีเป้าน่าสนใจอยู่ประมาณ 87,000 นะครับ ตรงแถวๆตรงนี้นะ เป้า 38.2 นะครับ กับเป้า 83,000 ตรงนี้นะ ก็รอลุ้นดูนะว่าจะพลืดลงมาอย่างนี้ไหมนะครับ ถ้าพลืดลงมาก็แถวโซนนี้น่ารับนะครับ เพื่อเล่นยิงต่อขึ้นไปนะครับ จะออกแนวประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Bitcoin ใน Time Frame Day ก็ชะลอตัวนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะ เรามาเล่นกันเป็นรอบๆไปในส่วนของคลื่นย่อยก็ได้นะครับ ถ้าก็ strategy ของผมนะคือถ้า day ลงมาจิ้มแล้วแบบยก low เนี่ยผมจะซื้อนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นซื้อที่แบบตอนนี้ยังไม่ได้มีเกิดขึ้นจริงนะครับ ก็ทยอยเรียกว่ารอนะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ลงมาจิ้มนะเนี่ยมันบางทีมันหักขึ้นเลยนะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันขึ้นเลยหรือเปล่านะครับ โอเคมาดู 4 ชั่วโมงกันนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ตรงนี้นะมี fissure นะครับ ลงไปจิ้มต่ำนี่นะหย่อมนี้จิ้มต่ำคล้ายๆหย่อมนี้เลยนะครับเพื่อนก็รอลุ้นนะว่ามันจะออกแนวว่าเนี่ยแท่งที่มันเริ่มเขียวแล้วเนี่ยมันพุ่งขึ้นเลยไหมนะครับ ตรงนี้นะ จังหวะคล้ายๆกันนะครับ ก็ถ้าเอาจังหวะมาจับเนี่ยบางทีหรือว่านะหรือว่าตรงนี้นะครับจะเด้งขึ้นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว fissure มันหักหัวลงก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีแท่งเขียวเบรกขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมันจะตีย้อนกลับมานะครับ ก็อาจจะเป็น run trend ใน loop ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับมีแนวตุยๆแล้วนะ ใครเล่น Super Trend ใน Time Frame CH นะครับ มันขึ้นไป test 1ครั้ง รอบนี้มันต้องเบรกให้ได้นะครับ ถ้าเขียวใหญ่เบรก 4 ชั่วโมง ให้ย่อยไปใน Time Frame 1 ชั่วโมงเพื่อรับของนะครับ ตรงนี้นะ เริ่มสำคัญแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตกรถรอบใหญ่อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ก็ยังมองอยู่ว่าตรงนี้เป็นขยักขึ้นพักเฉยๆ เพื่อที่จะวิ่งต่อขึ้นไป to the moon ตัวนี้อาจจะเป็นคล้ายๆ Ethereum นะ พุ่งขึ้นไปแบบจวดจรวดแบบแรงๆนะครับ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะขึ้นไปหรือเปล่านะครับ สัญญาณในการซื้อของ Stochastic นะครับ ก็ตีว่าไม่มีนะครับเพื่อน เนี่ยมันมีในแอ่งไปแล้วอะแล้วก็ตัวนี้break trend line ไปแล้วด้วยนะครับ ก็ตัวนี้นะ ชุดนี้นะมันเบรกไปแล้วนะครับ ในชุดย่อย 1 ชั่วโมงเบรกแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าชุดนี้นะครับ มันจะเป็นแค่sideway สร้างกรอบหรือเปล่า มันก็มา test 1ทีนะครับ เนี่ยมีspike 1อันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็กึ่งๆ มันจะมา test ทีหนึ่ง ตอนนี้นะครับก็ตั้งลำขึ้นมาแล้วนะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะว่ามันจะพลิกหักหัวขึ้นเป็นขาขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าขึ้นได้จริงๆนะชันมากนะเพื่อนๆอย่าไป short สวนนะ ผมว่าตรงนี้คือไส้แตกแน่นอนนะ ถ้าโดนไปนะครับ จะประมาณนี้เนาะ ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นแบบ A B C X A B C อะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่านะ อันนี้มโนนะมโนแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนๆ อาจจะได้เห็นชุดนี้เบรกแสนหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ก็ time frame นี้นะก็มันหมดช่วงจังหวะซื้อแล้วนะครับยกเว้นว่าจะเอา MACD มาจับนะครับ MACD เนี่ยกำลังจะขึ้นเหนือน้ำนะครับเดี๋ยวเราลองดู MACD อีกทีหนึ่ง MACD นะครับ ขึ้นเหนือน้ำปะ <laughs> อันนี้ดูแบบเฮ้ยก็ ขึ้นปะเนี่ย เกือบๆนะครับเพื่อนเกือบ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 เหนือน้ำนิดนึงนะ ขาดย่อนๆไปหน่อยนะครับเพื่อน อ้าวจอมันตกเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอขยับจอนิดนึงโอเค นี่นะครับตรงนี้นะ MACD ใกล้จะขึ้นเหนือน้ำแล้วนะเพื่อน Fisher ยังไม่ได้ cross ลงนะเพื่อน Fisher ทำจีบเฉยๆนะครับแบบอืดแล้วก็ดิ่งไม่ใช่ดิ่งนี่ยิงขึ้นต่อนะครับก็ผมว่านะน่าจะมีโอกาสที่มันจะขึ้นนะปรับเป็นขาขึ้นนะครับตรงนี้นะ จะประมาณนี้เนาะใน4ชั่วโมงก็ทยอยทยอยแล้วกันนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็มองเป็นคลื่นปรับแบบ ปรับเรียบร้อยนะครับอ่ะจะประมาณนั้น อ่ะมาดู1ชั่วโมงกันนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยก็ break trend ในชุดย่อยตรงนี้ไปอีกแล้วนะครับคือ1ชั่วโมงนะครับ break trend ตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นของ4ชั่วโมงนั่นแหละนะครับตรงนี้นะทำลายทิ้งหัวนี้เราตีทิ้งไปเลยนะครับตรงนี้ยิงขึ้นมานะครับเป็นคลื่นที่คิดว่าคลื่นลงตรงนี้จบแล้วนะครับก็มาดูในชุดถัดมาตรงนี้นะว่ามันเป็น sideway ออกข้างไปหรือเปล่านะครับตรงนี้ชุดยิงเป็น1คลื่นขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้เป็นคลื่น sideway นะครับก็เรามาทยอยรับในชุด sideway ตรงนี้นะครับเพื่อนซึ่งชุด sideway ตรงนี้เนี่ย มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะว่ามันจะขึ้นเลยไหมนะครับอาจจะมีขึ้นไปแล้วก็ยึกยักยึกยักนะครับเพื่อนก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเรามาทยอยรับใน time frame 1ชั่วโมงนะครับจะมีสัญญาณให้ซื้อเนี่ยอยู่ถึง 1 2 3 ครั้งแล้วนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยดูเป็นเทรนที่มันเหมือนจะเป็นลำขึ้นไปนะครับแล้วก็มี break trend line เบาๆนะครับ เนี่ยถ้าอีก 26 นาทีนี้ปิดแท่งทับ trend line อันนี้นะ สัญญาณซื้อจะมานะผมว่าอาจจะเป็น รอบใหญ่ <laughs> นะก็ไม่แน่นะครับเพื่อนๆอันนี้นะก็ลุ้นๆกันนะครับก็รับสักไม้หนึ่ง ไม่เสียหายนะครับเดี๋ยวลองมาตี retracement ดูชุดนี้นะครับมันปรับอยู่ที่ 38.2 นะครับต้องรอลุ้นดูนะครับว่ามันจะมีความยึกยือไหมนะครับเป็นแบบออกแนวว่าหลอก ฉันจะมาหลอกนายนะแล้วก็ลูดลงนะครับก็ยังมีเป้าล่างอยู่นะครับ 94,400 นะครับโซนนี้นะ ก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าอันนี้นะเราคุยไปเมื่อวานนะผมว่าถ้าจะไม่ผิดเมื่อวานแหละนะก็ 90,000 แถวแถว 95,000 นะจริงๆตรงนี้เป็นเป้ารับอยู่อันหนึ่งนะที่เราคุยกันเนาะเนี่ยตรงชุดตรงนี้นะครับก็ตรงนี้มันแย่มาแล้วนะครับแต่ถ้ามันลักหลับนะทุบกลับลงมานะครับก็คือมีไม้รับด้านล่างไว้อีกสักไม้หนึ่งก็ยังดีนะครับจะประมาณนี้เนาะ1ชั่วโมงผมว่า ก็น่าเล่นอยู่นะFisher อยู่ในโซนล่างด้วยนะครับก็เป็นสัญญาณประมาณหนึ่งนะว่าเอ้ยรับแล้วก็ <laughs> อาจจะได้ของดีนะเนี่ยลุ้นเป็นจังหวะประมาณนี้นะครับเด้งขึ้น อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะมันจะ break trend ได้หรือเปล่านะครับขึ้นไปปิดเหนือไหมถ้าขึ้นไปไม่ปิดเหนือก็ อาจจะต้องขยับเส้นนะกลายเป็น trend line เส้น ขยับออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้นะ trend line รอบแรกนะครับน่าจะใกล้ๆเบรกแล้วนะครับจะประมาณนี้เนาะสำหรับ Bitcoin ก็หาจังหวะเข้าซื้อแล้วกันนะครับมาดู Ether กันบ้างนะครับ Ether หลังจากที่ขึ้นไป peak peak high high ไปนะครับวันนี้ก็ดูมีอาการแผ่วเบานะครับรูดชะลูดกลับลงมานะครับก็เมื่อวานเนี่ยไปถึง 3,688 นะครับ89 ใกล้ๆตรงนั้นนะครับ ขึ้นเป็นแท่งเขียวใหญ่นะครับก็ สัญญาณพวกนี้นะผมว่า มันขึ้นเขียวใหญ่แล้วอะก็ช่วงจังหวะที่มันทุบๆแดงๆเนี่ยมันก็เป็นจังหวะให้เราซื้อนั่นแหละนะครับก็ ถ้าใครยังไม่มีของนะวันนี้ปิดแท่งนะกดสักไม้ก็ยังดีนะครับเพื่อน ก็จะได้มีของกลับขึ้นไปขายข้างบนนะครับแต่ทีนี้นะครับก็เราก็มองกันเป็นช็อตๆนะคือถ้ามองช็อตนี้ day ก็ยังไม่เสียทรงนะครับ ตัว Sto นะผมว่ายังบินต่อได้ ถ้าให้เทียบเคียงกับทุก loop นะครับตรงนี้นะเอาเพื่อนๆลองดูนะว่าราคาตรงนั้นมันเป็นไงนี่เห็นไหมครับ มันจะออกแนวว่ามีเขียวใหญ่มาก่อนนะครับแล้วก็ มันจะมีจึ๊ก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 ยิงต่อเป็นอีกสัก 1 2 3 4 นะครับอีกสัก 2-3 วัน แล้วก็ค่อยลูดลงนะครับตรงนี้นะก็คิดว่าโปรเจกต์เนี่ยเป้าเนี่ยน่าจะขึ้นไปแถวๆ 4,000 ได้อยู่นะในเวลาอันไม่นานนะครับพอดูจากแท่งที่กระชาก 3,200 ไป 3,600 แล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าโอ้นี่มันจะกลายเป็น bull run ขึ้นเป็น curve แบบ curve ใหญ่เป็นถ้วยลูกใหญ่ขึ้นไปแล้วหรือเปล่านะครับก็มโนนะเกาๆไว้ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับก็ดังนั้นเนาะถ้าเราพลาดตกรถตรงนี้มาแล้วนะครับทยอยรับของได้ตรงนี้ถือว่าราคา ไม่ได้แย่ไม่ได้เลวร้ายมากนะครับก็มา test เส้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ กดเบาๆได้นะครับ break trend แล้วขึ้นไปยืนกดอีกทีก็ได้ แล้วก็ตอนขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมากดอีกสักทีเพื่อ run ต่อนะครับ ออกแนวประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเป้าหมายอันแสนไกลเนี่ยก็คือ high เดิมตรงนี้นะครับ ต้องไปทำลายหัวตรงนี้ทิ้งให้ได้ก่อนนะครับสำหรับ Ether ผมเชื่อว่าไม่เหลือบ่ากว่าแรงของ Ether แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมมองว่า Ether เนี่ย เราเนี่ยกำลังอยู่ในชุดนี้นะนี่ ผมมโนนะ อันนี้นะ คือเราเนี่ยกำลังอยู่ในชุดตรงนี้นะครับ ที่เอามาซูมให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยเป็น spike ฟึดแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ออกแนวประมาณนั้นนะ ผมก็มโนมโนนะครับ จะประมาณนี้เลย ทีนี้นะครับในตัวของ Time Frame Day นะก็ ผมว่าแท่งแดงเนี่ยเมื่อจริงๆไปแอบวิจัยมานะครับว่าถ้า week เนี่ยมองเป็นขาขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ ใน Time Frame Day เนี่ยเรารับในทุกแท่งแดงเนี่ยเฮ้ยมันเป็น strategy ที่เฮ้ยดูประหลาดประหลาดหน่อยนะ ไม่มีใครเอามาคิดนะ แต่ว่าเฮ้ยรับแค่ในแท่งแดงนะเฮ้ยมันดีนะเพื่อนๆ เพราะว่าเทรนใหญ่มันกำลังขึ้นนะ เราก็รับไปสัก 10 ไม้นะในแท่งแดงที่เกิดขึ้นนะครับเนี่ย แล้วก็ได้ราคาเฉลี่ยมันจะเป็น cluster กลุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ เพื่อยิงต่อในคลื่นถัดไปนะครับ แต่ก็ต้องเผื่อใจนะ ตรงนี้ถ้าหลุด trend super trend เนี่ยต้อง cut ออกมาก่อนนะเพื่อนๆ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว ถ้ามันออกหวยออกมาด้านล่างเนี่ยบาดเจ็บหนักนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ <laughs> ผมไปนั่งดูกราฟมานะอ่ะเอาเป็นว่า time frame day นะก็ มันก็อึมครึมนะ น่าจะมีขึ้นต่อได้สักวัน 2 วันนะผมว่านะ ตรงนี้นะ อาจจะขึ้นแบบฉีกขึ้นไป test สัก 4,000 แถวๆนี้นะครับ จะประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวมาดู 4 ชั่วโมงกันนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็ Stochastic นะครับอยู่ในโซน overbought นะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อน ก็ตรงนี้นะผมว่า ลอง ถ้าลองดูในชุดนี้เนี่ย มันก็เสียวที่มันจะหักหล่นกลับลงมานะครับเพื่อน ถ้าเกิดมันหักกลับลงมานะ ในชุดตรงนี้นะ ก็ ระมัดระวังแล้วกันนะครับ ว่ามันจะพลิกกลับลงมาไหมนะครับบางทีเนี่ยมันเล่นเรานะครับ ก็คือเนี่ยมันจะมี trend line ตัวนี้นะครับเป็นตัว support นะครับบางที มันฉีกกลับหล่นลงมาเนี่ย ลงมาหาตัวเส้นตรงนี้นะครับ จะประมาณนี้เลยอ่ะเอาเป็นว่า 4 ชั่วโมงนะมันก็ตุยๆนะเพื่อนลองดูนะครับเนี่ยนะ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาย่อยใน 1 ชั่วโมงกันดูนะครับ ใน 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนคล้ายๆ Bitcoin นะครับเพื่อนตรงนี้นะมีสัญญาณให้ซื้อใน time frame 1 ชั่วโมง 1 ไม้เรียบร้อยนะครับ ก็คือ Sto ลงมายืนนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ 3,500 นะครับ super trend ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ดูแบบเปลี่ยนทิศนะครับ ตรงนี้นะ A ตุยๆนะครับ เด้งขึ้นไปรอบนี้อาจจะมีลงหรือเปล่า ถ้าใครเล่นขา short นะครับ จังหวะชุดตรงนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่น่าสนใจอยู่นะครับว่าเฮ้ยมันแบบมันขึ้นกลับไปเนี่ยบางทีมันเด้งมาให้เรา short นะเป็นการ pull back นะครับ แล้วเราก็เล่นคลื่นชุดลงขานี้ลงมานะ อาจจะนะ มันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะ ผมก็แค่predict ไว้นะครับ เนี่ยเรามาตีเป็น retracement นะ อาจจะมีเป้าด้านล่างนะ 3,470 กับ 3,420 โซนๆตรงนี้นะ ที่น่าสนใจนะครับเนี่ยนะ A B C X A B C อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นไปได้อยู่นะ มีความเป็นไปได้สูงนะครับ หรือจะเป็น A แล้วก็ A B C ตรงนี้แล้วก็มีฟืดลงมา 1 ขาอะไรประมาณนี้นะ ก็ลองเตรียมไม้กันดูนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะก็ทำเป็น trend line นะครับ ถ้ามันเบรกขึ้นไปไปได้นะ ก็ถือว่ามันจะแปลงร่างเป็นขาขึ้นนะครับอ่ะเราก็ให้ trend line ตัวนี้นะ เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิต <laughs> ก็วาง alert ไว้นะครับ จะประมาณนี้เลยนะ แต่ว่า ดูแล้วตุยๆนะอ่ะเป็นว่าก็รับใน time frame 1ชั่วโมง 1 ไม้พอนะครับ แล้วเดี๋ยว 1 ชั่วโมงถ้าเกิดมันไม่ขึ้นจริงๆนะ มันหลุดลงมาปื๊ดตรงนี้นะ มันก็จะมีจังหวะให้เด้งนะอ่ะเราก็รับของทยอยรับต่อไปนะครับ จะออกแนวประมาณนี้เนาะอ่ะก็รอวันที่มันเบรกนะครับ ถ้ามันเบรกเมื่อไหร่ก็ดันยิงขึ้นนะครับ ยิงขึ้นปื๊ดอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันนะครับ ท้ายคลิปสรุปอย่างนี้นะครับว่าวันนี้ที่เกิดขึ้นนะแท่งมันดูแบบมีความอ่อนแรงนะ ก็คือมันขึ้นมาแรงเนาะ มันต้องมีคนทุบขายหรือมันต้อง sideway ออกข้างทำกรอบอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าตรงนี้นะ ถ้าใครมองเป็นโอกาสนะครับ ก็ทยอยรับของได้นะครับ แต่ว่าเน้นว่าใช้คำว่าทยอยแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางทีมันลงทีมันก็ไส้แตกนะเพื่อนก็ลองดูแล้วกันเนาะ ผมก็ตีเป้าให้เพื่อนดูนะครับ มีเป้าด้านล่างนะครับ มีเป้าปัจจุบันและเป้าด้านล่างไว้นะครับ ในส่วนของ Bitcoin เนี่ยก็ดูค่อนข้างสวยนะครับ บางทีตลาดอาจจะกลับมาเล่นดันราคา Bitcoin นะครับ แล้วก็เอาคอยอาจจะพักตัวไปก่อนอะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะว่ามันจะเฉลยยังไงนะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะครับ Everyday Trade แล้วก็ PT Computer กันด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม